สวัสดีครับ เราจะมาแกะกล่องรีวิวขาตั้งหูฟังจาก Shopee ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ตัวนี้ส่งจากจีนใช้เวลาส่งค่อนข้างนานนิดนึงประมาณอาทิตย์กว่าๆ เรามาแกะกล่องดูกันว่าข้างในสภาพจะเป็นอย่างไร พอเปิดออกมาสภาพกล่อง ค่อนข้างจะยับเลยทีเดียวนะ เข้าใจนะว่ามาจากจีนแต่ว่า ทำใจไว้แล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าข้างในมันมีอะไรแตกหรือเปล่า อ่ะ ถือว่าแต้มบุญผมยังไม่หมด ไม่มีอะไรเสียหาย ตอนแรกเห็นกล่องคิดว่าน่าจะไม่รอด ในกล่องมีมาให้สามชิ้นก็จะเป็น ฐานรองเสาแล้วก็สาย ยู เอส บี สำหรับเสียบต่อเข้ากับไฟ RGB ลืมบอกนะว่าตัวนี้ซื้อมาเป็นตัวแบบ RGB เรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า เพราะเห็นสภาพกล่องแล้วไม่น่าไว้ใจ มาลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่า นี่เลย ติดนะครับ ไฟสวยด้วย ส่วนพวกนี้จะเป็นฟังก์ชันและฟีเจอร์ในการใช้งาน